สวัสดีเช้าสดใสค่ะพี่น้อง ตื่นเช้ามาทำอะไรที่บ้านสวนกลางทุ่งนานะคะ ให้อาหารเป็ดค่ะพี่น้อง ให้อาหารเป็ด ให้อาหารปลานะคะ เป็นหน้าที่ที่ต้องเฮ็ดทุกเช้านะคะ เป็ดก็มีบ่หลายค่ะ ประมาณห้าสิบโตเนาะ ก็จะมีเป็ดเทศ มีห่านสองโตนะคะ แล้วก็มีเป็ดแกบ เขาเอิ้นเป็ดแกบนะคะ เป็ดกินเนื้อกินไข่นะคะ ก็เลี้ยงเป็ดก็บ่ได้ง่ายนะคะ ช่วงฝนมันชุกค่ะ ก็เป็ดป่วยหลายค่ะ ก็ต้องรู้ว่าสิใช้ยาหยัง แล้วก็ดูแลความสะอาดให้ดี พร้อมกับโรยปูนขาวนะคะ อาทิตย์หนึ่งเทื่อหนึ่งประมาณนั้น รักษาความสะอาดนะคะ บ่ให้มีกลิ่นนำนะคะ แล้วก็ในคลองก็ต้องดูแลน้ำให้ใสสะอาดนะคะ เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสาดบ่อยๆนะคะ น้ำจะใส ปลูกเตยหอม ปลูกกล้วยในคลองนะคะ ก็มีความสุขดีค่ะพี่น้อง อยู่บ้านสวนนะคะ ก็วิธีพอเพียง อ่า กินทุกอย่างที่ปลูก ปลูกทุกอย่างที่กินเนาะค่ะ ก็มีคนมาขอซื้อไข่เป็ดแทบทุกเช้านะพี่น้อง บ่ทันมีขายนะคะ อ่า ก็เฮ็ดนาไปนำนะคะ รอ อั่น ซื้อข้าวเฮือนฮักแฮงเนาะค่ะ ปลูกข่า ปลูกบักนาวข้างบ้านนะคะ ก็ ไอ้ กระเจี๊ยบก็ทำรั้วนะคะ พืชผักสวนครัว รั้วกินได้ เลี้ยงปลานะคะ ก็พยายามให้มีทุกอย่างที่เราบ่ต้องซื้อนะคะในบ้าน เสร็จแล้วก็มานั่งกินกาแฟค่ะพี่น้อง